เราอย่าลืมนะครับนักมวยทุกท่านที่ขึ้นชกบนเวทีของเราในค่ำคืนนี้และทุกสัปดาห์ครับมีโอกาสลุ้นเงินรางวัลพิเศษนะครับอย่างเช่นรางวัล Fight of the Night ครับคู่มวยดุเดือดประจำสัปดาห์และ Fighter of the Night ครับนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทจากทาง Global House นะครับนอกจากนี้ยังมีรางวัลสำหรับการน็อกด้วยแม่ไม้มวยไทยจากแอนเตอร์ซินครับน็อกด้วยเตะก้านคอเข่าลอยหรือว่าศอกกลับครับรับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทถ้าเกิดน็อกด้วยจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทเต็มจะเป็นของนักมวยครับผม เรามาสู้กันต่อครับคู่สามวันนี้ครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์ระหว่างอิหร่านและประเทศไทย Ladies and gentlemen, introducing to you the fighters from bout number three this evening at one hundred forty-three pounds. The first is from the blue corner, twenty-nine years of age, standing one hundred eighty-one centimeters tall, with a fight record of thirty-nine fights, twenty-six wins. Please give it up for Vahid Nikkhah from Iran. Vahid Nikkhah from Iran, ladies and gentlemen. ส่วนนักชกจากมุมแดงครับอายุ สิบแปด ปี จากจังหวัดภูเก็ตประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรชกมาแล้วถึง สี่สิบแปด ไฟต์ชนะ สามสิบเก้า ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้เพชรกะรน สิงห์ป่าตอง Him from Thailand. เพชรกะรน สิงห์ป่าตอง from the red corner. ส่วนผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่กรรมการอมรชัยวิสุงเร
คู่ที่สามนะครับเป็นการชกในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์ครับเพชรกรณสิงห์ป่าตองพบกับวาฮิดนิค่าจากอิหร่านครับ
อ่ะใครที่เป็น เอฟ ซี ของ ช่องแปดก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะครับทางด้านของเพชรกรุณสิงห์ป่าตอง เป็นลูกศิษย์ของท่านผอ.สนิทรอดเซนครับ มาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับสรวิทย์นวลแก้วครับ สิบแปดปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรสี่สิบแปดชนะสามสิบเก้า สิงห์ป่าตองส่งเข้าประกวดครับ
เจ้าของฉายากระทู้บอยนะครับนักเรียนโรงเรียนกระทู้วิทยาครับตอนนี้น่าจะเปิดช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ดชมกันทั้งกระทู้ทั้งป่าตองแล้วครับ วันนี้จะมาเจอกับนักมวยอิหร่านครับวาฮิดนิก้าครับ วัยยี่สิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตร อยู่ในทีมงานของตอแย้มสวนนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นนักมวยคาถาของบาบาคักกี้นะครับ ไอหมัดปืนกลของเราครับ
ก็ อ่าก็มาอยู่ในสนามด้วยนะครับบาบาคักกี้
วันนี้นะครับนักมวยทุกคู่และทุกคนนะครับยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษ Fight of the Night คู่มวยดุเดือดนี่ครับบาบาคักกี้ครับ
ครับ
แล้วก็ Fighter of the Night ครับนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ และนอกจากนี้นะครับถ้า น็อกด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับบริษัทไทยนครพัฒนาก็พร้อมจะแจกนะครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับแอนตาซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทถ้าจระเข้ฟาดหางก็มอบให้ สามหมื่น บาทครับ
ขอบคุณคุณวินัยวีระพุทธชงครับ จากไทยนครพัฒนาครับแอนตาซิล โตเร็วมากๆครับทางด้านของเพชรกรุณ วันนี้ปล่อยเวทมาหนึ่งร้อยสี่สิบสามแล้วนะครับ กรรมการอมรชัยครับบนเวทีทำหน้าที่ แม่อยู่ที่กระทู้อยู่ที่ภูเก็ตสมัยที่ เดินทางไปถ่ายทอดที่นั่นนี่ตัวยังเล็กๆน้ำหนักน้อยๆอยู่ครับ
อย่าลืมนะครับมีนัดกันนะครับทุกเสาร์ครับ แฟนๆคอมวยการต่อสู้ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับศึก LWC Super Champ ถ่ายทอดสดจากสนามมวยลุมพินีรามอินทราครับ จัดมวยคุณภาพให้ชมกันทุกสัปดาห์
อ่ะลุ้นกันต่อครับเดินทางมาถึงคู่ที่สามแล้วครับ สองคู่แรกเป็นมวยรอบครับมวยรอบเงินชัยโย เป็นนั้นว่าประกาศิษย์ปอประจันศรีจะเจอกับทางด้านของโมฮัมหมัดนะครับ
โอ้สูงจริงๆครับทางด้านของวาฮิด ต้องสอยหน่อยแล้วครับทางด้านของเพชรกรณครับ มะละกอมันสูงครับต้องเขย่งหน่อย แหมคล่องแคล่วว่องไวใช้ได้ครับวาฮิด แหมดึงหลบได้ครับขยับเข้าไป หนึ่งสอง โอ้โหรวดเร็วครับ ไม่ใช่การมนิดหนุ่มก็ใกล้เคียงครับวาฮิด
อ่ะโอ้ยต้องระวังครับต้องระวังครับหมัดครอสหมัดขว้างเจาะขาเอาแล้วครับโดนขวาถีบหน้าครับ โอ้ยประมาทไม่ได้ครับเพชรกรุณ แม่ไปทิ้งการ อย่าลองของนะครับ แม่ ไม่ใช่ปุยนุ่นนะครับกำปั้นหมัดเท้าเข่าศอก คุณจะดีกรีอะไรมาจากไหนโดนก่อนนี่ไปก่อนนะครับ
ช่วงชกยาวจริงๆครับวาฮิดนิค่า ค่อยๆเจาะไปครับเพชรกรุณครับ แม่แต่ว่าเรื่องของ ความใจร้อนนี่เพชรกรุณก็ต้องบอกว่าแม่ติดเบอร์อันดับต้นๆแล้วครับโอ้ยสับไปที่ขาครับแบบนี้ถูกต้อง
แม่ต้องเตะนี่ต้องเตะเตะให้เจ็บเลยนะครับเตะให้กลัวเลยครับ ไปเคลียร์เคลียร์คลึงคลึงคำคลำนี่ไม่ได้ครับ หวดต้องหวดให้หนักครับ อาวุธมวยไทย เตะก็มีแรงบิดจากสะโพกต่อยก็มีแรงส่งจากหัวไหล่นะครับ จิ้มวางแข้งอ่า ยังไม่ปล่อยของครับทางด้านของเพชรกรุณ
สายยาวๆมาแล้วครับวาฮิด เป็นสายนะโอ้โหเบี่ยงมาแต่ละทีครับ
น่ากลัวนะครับน่ากลัวมากนะครับ ซ้ายห้อยขวาตกเดี๋ยวจูบหมัดแน่ครับ ฟื้นอีกทีนู่นนะครับห้องปฐมพยาบาลนะครับจิ้มขวาอีกแล้วเอาละครับ แขนแกยาวนะครับดึงให้ดีนะครับดึงให้ดีครับ เช็คระยะผิดนี่เดี๋ยวตีแปลงแน่ครับ
นี่ครับเข้าออกรวดเร็วว่องไวครับวาฮิด ออกหมัดด้วยความมั่นใจซะด้วย วันนี้ละเอียดยิบเลยครับเพชรกรุณ ขยับเข้าไป โอ้โหดูครับแข้งนี้พร้อมจะขึ้นก้านคอตลอดครับ
อืม โอ้โหไล่เตะแบบฟุตบอลเลยนะครับ
โอ้ย
นักแข้งเตะนักแข้งแล้วครับเอาครับใจเย็นไม่ได้ครับเพชรกรุณ แม่อย่านึกว่ามาจ่ายเอานาทีหลังนะครับ โดนก่อนนี่ซีโรราบก่อนนะครับเรื่องหมัดมวยหมัดหมัดมวยมวย อ่าครับมีสักชุดไหมนี่โดนอีกแล้ว โอ้ยกนี้ตามสายตานี่เป็นรองเลยนะครับทางด้านของเพชรกรุณ
กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีนะครับคู่นี้เป็นคู่ที่สามนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์ครับ เพชรกรุณกับวาฮิดนิค่าจากอิหร่าน ไปดูไฮไลท์กันเลยครับ นี่ครับปุ๊ก ซ้ายหลุดนี่ยังมีขวาเติมเต็มแล้วก็ถีบหน้านี่ไม่โดนนะครับไปพลาดไหลครับ
ฟันต้นขาครับดอกนี้ ไม่ครับออกแต่ละดอกโอ้โหเตะแรงมากครับ เพชรกรนก็สับล่างอย่างเดียวเลยครับ โอ้โหดูครับย่อเลยครับเพชรกรนหน้าแข้งกระทบหน้าแข้งครับ จิ้มขวาคืน โอ้โหอาวุธแรงมากครับเอาครับวัดกันครับคู่นี้ เริ่มจะเดือดแล้วนะครับ บาบักฮักกี้นั้นแขนด้านขวาครับคุณมรุตไปผ่าตัดมาเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อสักครู่ไปสอบถามอาการมาครับ บอกเริ่มจะซ้อมได้แล้วปั๊มฟัดได้แล้วครับ เอาครับไปว่ากันต่อครับยกที่สองครับ อยู่กับ LWC Super Champ ครับช่องแปดกฎหมายเลขยี่สิบเจ็ดมันๆแบบนี้นะครับ แกจู่โจมเร็วมากครับทางด้านของวาฮิส โอ้โหหน้าเสียวไส้หน้าเสียว้ไส้นี่ครับ
โอ ยโดนจนได้ครับ
นี่นะครับ แม่ โอ้โหว่าไปตามอาวุธแล้วครับ
จบเลยครับ
เรานั้นบรรยายไปตามอาวุธอยู่แล้วครับอืมเรียบร้อยครับเพชรกรน
แม่พลาดแป๊บเดียวนะครับ
จบเลยครับ
จังหวะกาดหล่นนะครับแล้วก็วาฮิดนิค่านี่ฉวยโอกาสเร็วแล้วก็ดีจริงๆครับ
อืมนี่ครับแขนขายาวครับ นี่ครับอย่างที่เรียนไว้ครับจะดีกีอะไรก็แล้วแต่นะครับบนสังเวียนนี้ ว่ากันที่ศาสตราอาวุธครับ ของมันโดนกันได้ครับแล้วโดนเต็มๆซะด้วยครับ โอ้โห ยังมึนๆงงๆอยู่หรือเปล่าครับทางด้านของเพชรกรน อ่ะไปดูครับมุมสวยๆทางช่องแปดครับคุณมรุตเชิญครับ
นี่ครับถีบไปก่อนนะครับแล้วก็บวกกำปั้นขวาครับนี่ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนเลยนะครับโดนไปช่วงแรก แล้วดูครับโอ้โหไปบวกนะครับแต่ว่ากำปั้นของวาฮิดนี่ยาวกว่าครับ
อื มนี่แหละครับ เป็นสัญญาณเตือนตั้งแต่ต้นยกแล้วนะครับ นี่ครับพอเข้าระยะช่วงแขนดึงไม่พ้นแล้วครับ นี่ครับอย่าไปลองของครับหมัดมวยนี่ ดูครับ เต็มเต็มกรามเลยครับไม่หลับไม่หล่นก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับโดนขนาดนี้ สั่นสะเทือนไปทั้งร่างเลยครับ
And ladies and gentlemen, in bout number three here this evening, we have here our winner by way of knockout in round number two from the blue corner, Wahid Nikkhah. โอ้โห หนักเหลือเกินครับอาวุธของนักมวยคนนี้นะครับผมยินดีด้วยนะครับ